เปิดบ้านที่ไทยแบมแบมค่ะ เรียกได้ว่าทำเอาเหล่าอากาเซ่เป็นห่วงค่ะ จนขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์เมื่อมี TikTok ชื่อห้องท้ายบ้านอ้างเป็นทีมงานออกมาโพสต์ มาชมงานเบื้องหลัง โมโห ทเวนตี้ไนน์ พัทยาเขาดาว สองพันยี่สิบสาม พูดถึงแบมแบม ก็อตเซเว่นในทางลบ รวมไปถึงเอาไปเปรียบเทียบกับวงไอดอลอื่น ต่อมาแบมแบมก็ได้ทวิตตัดพ้อในทวิตส่วนตัวว่าให้ผมอยู่สุขบ้างเถอะครับ ผมไปทำอะไรไม่ดีให้พวกคุณหรอครับ หลายๆรอบแล้วทำไมคนโลกนี้มันถึงเกลียดผมกันจังครับ แค่ตั้งใจทำงานตั้งใจใช้ชีวิตในแต่ละวันมันขัดใจหลายๆคนมากเลยล่ะครับ จากนั้นแบงค์ชินดนัยผู้บริหารค่ายเพลงเอง แล้วก็พี่ชายแบมแบมออกมาโพสต์ฉะทวิตเตอร์ดังกล่าวว่าไม่ต้องซีครับ โดนแบ็คลิสต์ทั่วทุก organize แน่นอนครับสุดหล่อ เหล่าอากาเซ่พี่ชายแบมแบมยังได้กล่าวอัปเดตต่อว่าได้คุยกับเจ้าตัวแล้วนะครับ แค่คนไปยืมแท็กจากทีมงานเข้ามาทำคอนเทนต์ครับ คนที่ไม่เกี่ยวข้องใดๆ เดี๋ยวให้คนที่ให้ยืมแท็กรับผิดชอบแทน ทำเอาเหล่าอากาเซ่ก็ทนไม่ไหวค่ะ ออกมาโพสต์ปกป้องแบมแบม จนติดทวิตเตอร์ We love you แบมแบม และพากันติดแฮชแท็กแบนห้องท้ายบ้าน ท้ายสุดทาง ห้องท้ายบ้านก็ได้ออกมาชี้แจงและขอโทษเหล่าอากาเซ่แบมแบม แล้วก็บอกว่าขอโทษคุณแบมที่ผมพาดพิง ขอโทษแฟนคลับที่ทำให้เสียความรู้สึก ขอโทษผู้จัดที่ทำให้เดือดร้อน ขอโทษตัวเองที่ไม่ชัดเจนและสื่อสารแบบสิ้นคิด อย่างน้อยเรื่องนี้ผมก็ได้รู้ว่าความรักมันสวยงาม แล้วก็มันเป็นเกราะป้องกันที่ดีครับ ทำให้ผมรักน้องๆที่มารอตั้งแต่ตีหนึ่ง มันพิสูจน์ความตั้งใจ ผมเนี่ยไม่ได้มีแค่คำพูดที่สวยหรู แต่เหตุการณ์ทำให้ผมรู้จักและรักอากาเซ่จริงๆ ผมไม่ได้ประชด ผมรู้จักพวกคุณแล้ว ผมก็เลยรู้ว่าทำไมคุณแบมถึงรักพวกคุณเช่นกัน ก็เป็นหนึ่งเรื่องราวที่ถูกเปิดเผยขึ้นมานั่นเองล่ะค่ะ